สวัสดีแชททุกคนผมตามในรายการมีคอนเทนต์เป็นหนึ่งในรายการที่มหัศจรรย์ที่สุดในช่องพี่ดำนะฮะจัดหนักกันอีกแล้ววันนี้กับไอ้ว่านวันนี้เรานัดกันมาสดๆร้อนๆเลย
สวัสดีครับ
วันนี้พาไอ้ว่านมาตอกสดๆ
ฮะ
หมายถึงจัดสดๆจัดสดๆเลย
อ๋อ
Smash or Pass Ghost Fantasy Creature ไหนมาจากด้านซ้ายทุยเนี่ยด้านขวานี่ไม่รู้ว่าคืออะไรแต่ด้านซ้ายอ่ะไอ้ทุยมันคือควายธนูคัททูลูเฮ้ยโบกน่าจะชอบนะเนี่ย
เป็นไงวะ โอ้โห
น่าจะชอบนะส่วนก้าวหางเหรอมึงคิดว่าไงวะแบบหนวดยึกยืออย่างเงี้ยกระทูรู เราจะ <laughs> จูบปากคาทูลูเฮ้ย
อุ้ยเฮ้ย
เฮ้ยมโนราอยู่แล้วลาหูอยากโดนอมเหมือนลาหูอมจันทร์
เฮ้ย
อิโนมากินี่แพ้เลยเฮียมันจะอมเข้าไปได้ยังไงวะ
ก็ช่างเปรียบเปรยเนาะคนเราเนี่ย
โคตรชอบเลยนะคะ
แค่ชื่อศิลปินก็รู้แล้วว่าพี่ดำจะเลือกใครอ่ะบ่มียังมาพังทลายความเงียบ
พังทลา โบสนิมคา
แม่ยานางหน้ารถนะ
อ๋อใช่ใช่ กูมองแม่นางไม่เหมือนเดิมเลยเฮีย
ผมนึกถึงคลิปหนึ่งใน TikTok อะที่มันเป็น biker อะเขาฝันว่าแม่ยานางหน้ารถเนี่ยเป็นผู้หญิงสวยดัดฟันใส่แว่นแล้วเขาตื่นมาแล้วเขาก็ตอกท่อเสียรถเขาอะ
แม่นาง อันเฟกผีไม่มีหน้ากับโดบี้โยชิ ไม่ได้วะไม่มีหน้าพี่ว่าไม่ได้ขาดอรรถรส
ไม่ได้ไม่มีรูแย่ว่ะ
ไม่นะมันเด็กนะไม่นะเด็ก
FBI is coming home
กูไม่ได้ ตั้งใจ
FBI Open Town
ว่าใคร คินันติ
พินันติคือผีที่ออกมาจากพวกบ่อน้ำพี่
บ่อน้ำมีผี
บ่อแตก
บ่อแตกนี่แหละอันนี้กระสือเหรอ
กระสือพี่
อันนี้อะไรวะเอาตะเคียนตะเคียนโอ้ยอันนี้ต้นตะเคียนเว้ย
เวลากลางคืนเนี่ยเราเห็นกระสือบินไปบินมาใช่ไหมเรารีบวิ่งหารังโฮสแล้วก็ปาบปาบปาบ
ไม่ใส่กระสือ360 องศาเนาะว่านไม่เคยอยากมีสปินนิ่งเหรอวะ
กินนาลีโอ
กินนารีส่วนตัวแล้วกินนารีก็ยังเป็นอะไรที่สุดยอดมากอยู่ดีสำหรับผมนะโอ้ไทเกอร์วูแมนเสือสมิงว่ะ
้ นางลำโอ้พี่นางลำโอ้
นางรำ โอ้ ย
รู้ไหมว่าสร้างความประทับใจให้กับฝรั่งมานะตอนนักแล้วนะ
มีรูได้หมดครับ ลาตีเฮ้ยนักแม่นัก
น่าเถอะ
อยากลองบ่อน้ำจังเลยนี่เสียงบ่อน้ำเว้ย
พี่ดำเลือกตามสเปคพี่ไปเลย
กูเลือกไม่ได้จริงแชทกูจะถามแชทเลยเนี่ยได้โกะโกะด้วยโอเคไอ้นะโกะยมพบาลกับกระสือ
เล่นของสูงหรือเล่นของแปลกเอาอะไร
เอ้ยกระสือก็สูง โอตานีหลังจากนี้นะครับผมประชากรที่ย้ายเข้าไปอยู่ในยมโลกนะครับมีมากกว่า 10,000 ครัวเรือนนะฮะหลังจากปล่อยคลิปนี้ไปอาจจะเป็น 100,000 ครัวเรือนด้วยเนื่องจากว่าประชากรพุ่งพรวดพราดขนาดนี้มาพร้อมกับผีตานีที่มากกว่า 100,000 ตนนะครับตอนนี้อาจจะมีการระบาดของโรคต้นกล้วยมีรูนะครับขอให้ระมัดระวังกันด้วยอย่าลืมฉีดยาฆ่าปลวกด้วยนะฮะแล้วก็ทาเจลหล่อลื่นไว้เพื่อความปลอดภัยของพวกคุณและต้นตานีนะครับ
สวมถุงยางเข้าไปด้วยก็ได้นะครับผม
เฮ้ย
ชอบเสาใหญ่
จะเอามือยาวหรือห้องน้ำดิตะลือ live action เลยนะรุ่นนี้
นั่นอุ้ยตะลือไอโอม
ผมชอบตะลือ live action ว่ะ
โห
เอา เอามาชัดเจนอยู่แล้วอ่ะ
ไม่ได้อยากโดน
อย่าเปลี่ยนใจเลยครับผมเลือกเถอะ
ถามพวกมึงแล้วกัน3 2 1ปิดโหวตแชทซ้ายชนะมาเซตสุดท้ายแชทนางรำกับตานีนางรำนะครับผมสร้างชื่อเสียงให้คนไทยมานักต่อนักไม่เป็นชาวต่างชาติแขกไทยคองโกเจอมาหมดแล้วตานีจะฮอตฮิตในช่วงวันลอยกระทงวันสงกรานต์วันพวกนี้พวกเขานั้นจะฮอตฮิตเป็นพิเศษแต่ดูเหมือนว่าวันนี้นะครับผมตานีของเรานั้นจะมีคนชื่นชอบพิเศษหลังจากปิดไลฟ์นี้ประชากร900กว่าคนของเรานั้นจะไปหลังบ้านและไปหาต้นตานีพวกเขา นี่เป็นศึกสุดท้ายของผีนางรำและผีตานีซ้ายหรือขวา
โอ้แย่ว่ะ
ซ้ายดิ 3 2 1ทุกคนครับผมตานีอันดับที่1ครับผมแชทขอแสดงความยินดีกับ
เย้ใจเย็นจริง
พวก โอ้ยเหี้ยกล้องตกเลย
ไลน์นี้เรามีข้อคิดอะไรครับผม
จงต่อให้มีสติแล้วต้องมีสติก่อนตอบครับผม
งั้นขอฝากไว้อีกอย่างหนึ่งนะครับผมอยากโดนอมเหมือนโดนราหู
32 รอบเลยเหรอแล้วมึงดูหน้าแม่ง
<laughs> นี่มันเป็นภาพที่ผมเอาไปเทียบกับการจอมพลังนี่หว่า
<laughs> ตอนนั้นอ่ะคือหนวดยังเฟิร์มหน้ายังเด็กยังผอมกว่านี้อ่ะตอนนี้แม่งอ้วนตับเลยอ่ะ <laughs> ด้านซ้ายเนี่ยพี่ดำที่เพิ่งเริ่มเดบิวต์เป็น PNG Tuber และ Virtual Tuber ไม่นานด้านขวานี่เริ่มเกย์แล้ว <laughs> ไอ้เนี่ย
เด็กวันนั้นโตมาเป็นที่
ช่วงนั้นเนี่ยยอมรับว่า collab กับสาวๆวีค่อนข้างเยอะมึง get ว่าแบบเวลาพูดทีนึงมันจะขยับแบบ
โอ้
นี่คืออาการของคนติดเกย์ครับแชท
สายนมใหญ่นะเว้ยไม่ชอบนมใหญ่หรอก
เฮ้ยมึงไม่เห็นคอ3ชั้นของกูเหรอ1 2 3 4ด้วยเป็นไง
อันนี้คืออะไรเหงี่ยงจ๊อบเหรออันขวาเนี่ยฮะ
<laughs> วิธีการเป็นซิกมา3 2 1โอเคซ้ายชนะไอ้น้อง
ใช่
พี่ดำกับซามูไรดำไอ้ด้านขวาเนี่ยกูบอกเลยตำนานมาก2022ตอนนั้นคือกูรู้สึกว่าตัวเองยังหน้าเรียวยังหล่ออยู่แล้วกูเป็นคนที่ชอบมัดผมไว้ข้างหลังแบบนี้เว้ย
โคตรเซ็กซี่ว่ะ
ตลอดเลยแต่ว่าด้านซ้ายเนี่ยตอนแรกกูให้ริววาดเป็น The Matrix แต่ตอนนี้เป็นลุงอ้วนไปแล้ว
ผมโหวตขวาครับผมเวลาเราสามารถรวบผมได้ฮะ
โอ้ kidding me bro
ผู้ชายกำลังรวบผมหางไม้ให้ผู้หญิงอะโกกโกกเปียเป็นเปียเป็นตี
ไอ้วาดมึงจันไรมากเลยเฮีย อันนี้หล่อเกินตัวจริงมากแต่อันนี้เกย์เกย์แล้วกัน
<laughs> ผมนึกถึงแบบสมัยที่ยังอยู่กับโพลีอ่ะ
นี่ด้านซ้าย
สวัสดีค่ะ วันนี้หนูใส่ชุดโกโกวาที่อยากได้แล้ว
ซ้ายสวยดีเป็นคนสวย รีเท่าหนีไปเลย ตอนนั้นกูจำได้ว่ามันมีกิจกรรมคอสเพย์สักอย่างนี่แหละแล้วกูก็ไปคอสเพย์ด้วยไปเล่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยต้องเข้าร่วมหมดทั้งห้องไม่งั้นกูติดศูนย์กูก็ต้องคอสเพย์แล้วเขาก็ถ่ายรูปพอดีสิ่งแรกที่กูสังเกตเลยมึงรู้ไหมอะไรเด่นในรูปนี้
That
คนที่อยู่ด้านหลัง
ฟันกูไอสัตว์แม่งหุบฟันไม่อยู่เลยไอ้เหี้ย
รู้อะไรวะไปเอามาจากไหนเนี่ย
ด้านซ้ายอ่ะออกกำลังกายด้านขวาเนี่ยมึงรู้ไหมกูคอสไปอะไร
ยูนิคอร์น
ตัวละครซานี่ในโทริโกะมันจะมีตัวละครหนึ่งชื่อซานี่ไอ้เหี้ยแล้วเดี๋ยวนั่นคือวิกมันไม่ถึงไอ้เหี้ยกูเลยยืมวิกยูนิคอร์นมาใช้ก่อนไอ้เหี้ยโทริโกะ Netflix adaptation ไอ้เหี้ย <laughs> รวมจตุรเทพ
จีนะ
ด้านขวามวยมีค่ายด้านซ้ายมวยโคกไอ้เหี้ยขวาตับแตกซ้ายไส้แตกเราอะไส้แตกเองไอ้เหี้ย ซ้ายพี่ดำ collab กับนิเกะขวาพี่ดำ collab กับโทริโกะซานี่ RTX on แพ้อยู่แล้วเว้ยอันนี้กูถามคนดูแชทว่าซ้ายหรือขวามึงจะเลือกเบ่งกล้ามนางซ้ายหรือเบ่งเกด้านขวาไอ้เหี้ย
ไม่ใช่เบ่งธรรมดาด้วยนะเบ่งบาน เบ่งบานนี่ไม่ใช่ดอกไม้แต่เป็นรูทวารของท่าน
โอเคทางขวาชนะจ้ะ
โอ้
มวยมันแพ้ทางอยู่ด้วยวะเหี้ยเอาละมาถึงคู่สุดท้ายละพี่ดำหน้าตอกเหี้ยชัดเหี้ยก็ว่าให้แม่งมวยมันแพ้ทางอ่ะไอ้เหี้ย
มันล็อกมงอ่ะให้ทำไงวะ
ไอ้เหี้ยมันล็อกมงอยู่แล้วไอ้สัตว์เหี้ย โอ้ยเหี้ยเมดดำแม่ง 56% แล้วมึงดูคนอื่นไอ้เหี้ยดำบวมดำตัวจริงดำเกเร
จินตนาการว่าพี่เปิดประตูห้องเข้ามาแล้วเห็นตัวเองนอนอยู่พี่อยากตอกตัวเองมาก
โอ้โห ว่าไงพ่อหนุ่มยู
ผมออกจาก Discord ตอนนี้ได้ไหมผมไปแล้วบ๊ายบายบ๊ายบาย
ว่าไงจ๊ะพ่อหนุ่ม